สวัสดีครับผม Add Talent นะครับวันนี้ผมก็จะไปตัดต้นกล้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาให้จิ้งหรีดนะครับต้องไปตัดสดๆกันนะครับพี่ๆผมต้องขับรถไปประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับในการขับรถไปตัดต้นกล้วยนะตัดเอามาไว้หลายต้นไม่ได้นะครับต้องไปตัดวันต่อวันได้เต็มที่สองวันเพื่อที่จะไม่ให้ต้นกล้วยและใบกล้วยแห้งผมขออนุญาตขับรถก่อนพร้อมแล้ว let's go นี่ก็เป็นเส้นทางที่ผม ไปตัดต้นกล้วยนะครับผมก็ไม่ถึงกับลำบากนะครับ นี่พี่ๆดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห มีสระด้วยนะมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยโอ้โหต้องขึ้นควนก่อนออนนี่พี่ๆดูนะครับดูสระนะครับดูสระ ดูสระนะครับสวยมากๆเลยนี่พี่ๆระหว่างผ่านทางนะเจอต้นสละด้วยแต่เราไม่ใช่คนขโมยไงโว้หอมมากเลยนะผมว่าใช้ชีวิตแบบนี้มันก็สนุกดี โอ้โหโอ้โห นี่นะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแปลงที่ผมจะเข้ามาตัดต้นกล้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้ตั๊กแตนหรือว่าจิ้งโกร่งนะครับถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คือจิ้งหรีดนะครับภาษาใต้ก็จะเรียกว่าจิ้งหรีดพี่น้องเออจิ้งหรีดนะโอ้ยอยู่ข้างเขานะเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบหาซื้อที่ไหนไม่ได้จริงๆนะครับบรรยากาศดีมากๆพี่ๆนะครับก่อนตัดก็ขอโม้พี่ๆนิดนึงนะผมตัดไม่เยอะนะ สามสี่ วันผมเข้ามาตัดหนึ่งครั้งนะครับคือต้นที่เราจะตัดเนี่ยนะครับต้นก็จะไม่ใหญ่นะแต่ว่าต้นไหนที่มันเป็นลูกเนี่ยเราจะไม่ตัดนะพี่ๆเพราะว่าไอตัวจิ้งโกร่งมันจะไม่ค่อยชอบกินต้นมันจะแข็งนะครับเราจะตัดต้นเล็กๆประมาณลูกน่องเราอะพี่ต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กเราก็จะไม่ตัดเพราะเราจะให้ต้นมันใหญ่นิดนึงเสียดายนะครับต้นเล็กและนี่ก็คือต้นแรกที่ผมจะตัดนะพี่ๆเดี๋ยวจะตัดให้พี่ๆดูนะครับตัดไม่ยากนะครับเราก็แต่งมันนิดนึงนะครับโอ้โหน้ำดีมากเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยล้มไปแล้วผมให้มันล้มไปทาง ฝั่งนี้นะครับหนึ่งต้นเรียบร้อยนะครับเหลืออีกประมาณนั่นจะตัดวันนี้ประมาณสี่ต้นนะครับเดี๋ยวจะโชว์พี่ๆหน่อยนะในการยกต้นกล้วย เออ โอ้โห แบบผู้หญิงสบายเลยนะครับเห็นร่างเล็กๆแบบนี้นะแต่บอกไว้ก่อนแบบสบายนะจ๊ะต่อไปก็ต้นที่สองนะครับเอาใกล้ๆกันนี่แหละนิดนึง นี่ ต้นใหญ่ๆเนี่ยคือน้ำมันจะดีไงพี่ๆ โว้ ปุ้ง เรียบร้อยต้นที่สองนะครับจะต้องผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งผ่าครึ่ง นี่เรียบร้อยต้นที่สองโอ้ย แบะสาวๆเนี่ยสบายเลยพี่ๆ ต้นที่สามเราจะเลือกแต่ต้นใหญ่ๆไปเลยเพราะว่า เปลือกมันจะหนาด้วยและมันจะอมน้ำเยอะจิ้งโกร่งเนี่ยมันจะชอบต้นกล้วยมากกว่าใบกล้วยโอ้ยต้นนี้ใหญ่มากเลยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยแต่งได้ไหมวะ แต่งไปเลยดีกว่าต้นนี้ก็จะตัดขึ้นมา ประมาณนี้ ตุ้มโอ้โห สุดยอดต้นที่สามเอ้ย โคตรเหนื่อยเลยพี่ๆผมตัดไปวันนี้สามต้นเอาไปให้จิ้งโกร่งไม่ต้องเยอะวันนี้ตัดสามต้นนะครับปกติเนี่ยผมจะตัดเยอะกว่านี้แล้วทีเนี้ยเพราะว่าหนึ่งวันกินไม่หมดสองวันกินไม่หมดสามวันกินไม่หมดต้นมันแห้งนะผมก็เลยแบบมันก็อยู่ไม่ไกลนี่หว่าเราตัดวันหนึ่งสองสามต้นสองสามต้นไม่ต้องเยอะแล้วเราเข้ามาตัดทุกวันอย่างนี้มันยังดีกว่าไงพี่ๆได้แล้วกลับบ้านเลยตีหัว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 ได้หรือเปล่าตีหัวได้หรือเปล่า โอ้โหโอ้ โอ้ ติดอะไร นี่นะครับมันติดต้นไม้นะเดี๋ยวผมต้องเอารถขึ้นจากต้นไม้ให้ได้ก่อนนะครับท่อนไม้ไม่ใช่ต้นไม้ผมต้องหาวิธีก่อน เอิด มาคนเดียวด้วย โอ้โหอ่านใหญ่แล้วพี่เอ้ยติดท่อนไม้ นี่ไอตัวปัญหาของผมพี่ๆดูโอ้ โคตรเหนื่อยเลยติด ท่อนไม้ เราก็ต้องขี่อย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าทางข้างหน้าค่อนข้างที่จะสูงชันนิดนึงนะครับพี่ๆนี่พี่ๆดูทางข้างหน้า ทางมันลาดชันนิดนึงต้องลงเกียร์หนึ่งนะครับไม่ได้เพราะว่าผมจะตั้งให้ต้นกล้วยถ่วงน้ำหนักมาข้างหน้านะครับถ้าเราลงมาเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยนะได้ลงไปคุยกับปลาตะเพียนของหมู่บ้านนะครับหมอบเลยนะพี่ๆหมอบเลยนะครับโอ้โห หมอบไปเลย อดีตนะครับผมไม่เคยแว้นนะเอามีแต่คนสงสัย ไอ้มันเป็นเหี้ยอะไรวะมันบ้าหรือเปล่าวะนะ ไม่ได้บ้านะครับไม่ได้บ้าแต่ไม่เต็มเท่าไหร่ <laughs> เลี้ยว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 ครับเลี้ยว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  เลี้ยวโอ้ยถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับโอ้ย ผมก็ฝากพี่ๆกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพจของผมช่อง Add Talent ด้วยนะครับขอตัวเอาแรงนะครับผมที่เหลืออีกนิดน้อยน้อยนิดนะเพื่อที่จะให้จิ้งโกร่งที่อยู่ด้านหลังผมนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับถ้าถ้าเราไม่ไม่ไปทำอย่างอื่นอะนะใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆสวัสดีครับผม